ห้อยอยู่นี่ดิ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ของเล่นด้วยเอาของเล่นไปนั่งของเล่นถามหาแต่เมื่อวานนี่
แต่ที่หมู่บ้านเนี่ยแกไม่อยู่
ค่ะเป็นนี้เป็นผ้าสามตะกอนะคะสามตะกอหน้านางนะคะเขาเรียกว่าผ้าสีธรรมชาติค่ะชายคุยสีธรรมชาติค่ะรหัส7 นะคะ
ไปนอนตากกันอยู่นี่บ่ยังเข้าไปข้างใน นอนตากยังบ่ตากลม
ค่ะเขาเรียกว่า ไอ ยกขีดค่ะไอ เหยียบเหาะค่ะ ภาษาเขมรเหยียบเหาะนะคะคุณแม่ก็ เรียกตามที่เขาเหยียบเขาบอกนั่นแหละค่ะเป็นลายเหยียบเหาะค่ะในตัวนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะสีนี้ย้อมมาจากต้นฝางนะคะ ค่ะเป็นสีกะปิค่ะราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะแต่เป็นสีธรรมชาติค่ะเป็นลายชายคุยนะคะสีธรรมชาติค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่2,700ค่ะคุณแม่พูดผิดขออภัยนะคะ ค่ะเป็นสีกะปินะคะเหยียบเหาะค่ะสีกะปินะคะเป็นผ้าหน้านางค่ะเขาเรียกว่าปูมนะคะ ค่ะเขมรพาเรียกนะคะคุณแม่ก็ต้องเรียกตามเขาค่ะที่มองเห็นนะคะหน้านางปูมค่ะ
โอ้เขายังเขามา
ค่ะเป็นภาษาเขมรอีกนะคะหน้านางปูมนี่ค่ะ
ว่าที่หนึ่ง
ค่ะราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะ ค่ะสวยมากค่ะเป็นสีกะปินะคะราคาอยู่ที่ 2,700 ค่ะเป็นสีกะปินี่ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่สีเคมีนะคะค่ะย้อมมาจากฝางนะคะต้นฝางนะคะพวกนี้ค่ะ ค่ะถ้าทีมงานเขาทำเขาจะทำสีธรรมชาตินี่ค่ะจะทำแต่สีธรรมชาติเขาจะไม่ทำสีเคมีนะคะ ค่ะเป็น ย้อมมาจากฝางค่ะฝางผสมครั่งค่ะ ผสมกันกับครั่งมันจะออกมาเป็นสีกะปินะคะฝางผสมครั่งนะคะ ค่ะฝางอยู่ที่หัวไร่ปลายนานะคะเป็นต้นค่ะเป็นต้นไม้ค่ะ ค่ะต้นไม้แล้วก็ขึ้นอยู่ที่ตามภูตามเขาหัวไร่ปลายนาแล้วก็มาสับละเอียดละเอียดแล้วก็ต้มค่ะ เคี่ยวเอาน้ำออกมาจะเป็นสีออกชมพูอ่อนๆสีนุดๆนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นลายโฮนนะคะเป็นสีธรรมชาติลายโฮนค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะราคาอยู่ที่ 2,700 บาทผ้าสามตะกอค่ะหนามากค่ะเนื้อผ้าหนานะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะความยาว2 เมตรนะคะเป็นผ้าชายคุยจะเอาไปเปียวโปโต๊ะต้อนรับแขกก็สวยหรูโดดเด่นนะคะ ค่ะเป็นผ้าสีธรรมชาติ ค่ะดูหอมกลิ่นธรรมชาติอยู่เลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะลายค่ะลายโฮนค่ะ ค่ะสวยค่ะเป็นออกโทนสีนุ่นๆนะคะสีทูโทนนะคะสีธรรมชาตินะคะ จะออกสีไม่เจิดจ้านะคะออกสีนูดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะ มันเป็นสีธรรมชาติย้อมยากมากนะคะ ถ้าทำไม่ชำนาญแต่ทำไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเราก็ไหมก็ขึ้นราคาเราก็เห็นใจคนทออยู่เหมือนกันนะคะ ค่ะต้องต้มค่ะ ไปตัดมาไม้ค่ะ ไปตัดไม้ต้นที่ว่าต้นฝางนะคะมาต้มค่ะ ค่ะต้มก็ใช้เวลาเป็นวันนะคะ ต้มแล้วก็เคี่ยวเอาน้ำมันค่ะ แล้วก็มาย้อมกันกับไหมนะคะ ค่ะแล้วได้สีธรรมชาติออกมากลมกล่อมสวยงามมากค่ะ ค่ะรหัสสีเนี่ยค่ะ จะเอารหัสไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ ออกโทนสีนูดๆค่ะ ค่ะ ปูมนะคะเขาเรียกว่าปูมนี่ค่ะ มองเห็นหน้านางปูมค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ชายคุยนะคะ ค่ะ ต้นฝางเนี่ยค่ะ ไปตัดที่หัวไร่ปลายนานะคะ มันจะมีเป็นต้นค่ะ ต้นไม้เป็น ค่ะ เป็นสมุนไพรค่ะ เป็นยาด้วยค่ะ ฝางนี่ค่ะ ค่ะ ต้มกินน้ำมันค่ะ จะออกชมพูงามมากค่ะ ออกแดงๆชมพูค่ะ คุณแม่เคย ค่ะ คุณแม่ไปทำบุญที่วัด ที่ผ่านมายังไม่นานนี้ค่ะ ท่านต้มค่ะ ต้มฝางค่ะ ค่ะ ต้มน้ำฝางไว้ค่ะ ต้อนรับค่ะ พวกที่ญาติธรรม พวกที่ไปช่วยงานบุญนะคะ ค่ะ ฝางแล้วก็ใส่น้ำแข็งกินนะคะ ค่ะ มันจะดีมากกว่าเป็นอย่างอื่นนะคะ เพราะว่าเป็นสมุนไพรค่ะ ค่ะ ฝางนี่ค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะ ทั้งยาค่ะ เป็นทั้งยากินค่ะ ยาบำรุงเลือดค่ะ แล้วก็มา เป็นผ้าย้อมไหม เป็นน้ำย้อมไหมค่ะ ค่ะ ต้มมาแล้วก็เป็นน้ำย้อมไหมนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทค่ะ ค่ะ เป็นต้มน้ำย้อมไหมค่ะ 2,700 บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ชายคุยนะคะ ชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะ ชายคุยสามตะกอนะคะ ชายคุยนะคะ บูมค่ะ หน้านางปูมค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ ลายนี้ลายฟองน้ำค่ะ ค่ะ เป็นสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกไปด้วยนะคะ หนามากค่ะ ค่ะ ผ้าพวกนี้จะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ สีมองเห็นชมพูนะคะ ย้อมมาจากต้นฝางนะคะ ค่ะ สีธรรมชาติเขียวคือสาบเสือค่ะ ค่ะ มองเห็นเขียวๆนะคะ คือใบสาบเสือนำมาย้อมนะคะ ค่ะ ใบสาบเสือนึกว่าเป็นสมุนไพรนะคะ เกิดตามหัวไร่ปลายนาค่ะ ค่ะ สาบเสือเวลาตะปูตำหนามเขียวค่ะ มีดบาดเนี่ยค่ะ เอาใบสาบเสือนะคะ ค่ะ มาตำแล้วก็แปะที่แผลนะคะ มันจะห้ามเลือดนะคะ เลือดจะหยุดนะคะ เพราะว่ามันมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ใบสาบเสือออกเขียวนี่ค่ะ เป็นใบสาบเสือนะคะ เหลืองคือขมิ้นนะคะ ค่ะ เหลืองเป็นเหลืองขมิ้นค่ะ เอากลับมาเห็นอย่างมันเนี่ย
เบอร์ยังคนหายต้องครู นี่มาอุ้มหลานเอาผมเจ้าข้าไปใส่
ถ้าไปหาพิงแดดนะ
ยางมันไม่พี่ยางมันทางไม่พี่ยาเขาอ่ะ
จ้านี่ก็ค่ะนี่ก็มองเห็นนี่ก็สวยนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าโฮนแบบโฮนประยุกต์ใหม่นะคะโฮนประยุกต์ใหม่ก็สวยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะเป็นผ้าโฮนนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะโฮนประยุกต์ใหม่ค่ะมองเห็นเหลืองแล้วก็เป็นย้อมมาจากขมิ้นนะคะสีชมพูอ่อนๆมาจากต้นฝางค่ะ ค่ะแล้วก็เขียวค่ะเขียวอ่อนๆคือสาบเสือนะคะเป็นแต่สมุนไพรทั้งนั้นค่ะเอามาย้อมค่ะค่ะแล้วก็ เป็นสมุนไพรที่ดีมากค่ะสาบเสือ แล้วก็เป็นไอ้สบู่ดำก็ย้อมเป็นสีเขียวนะคะสบู่ดำก็เป็นสมุนไพรนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะนี่ค่ะเป็น ปูมนะคะหน้านางปูมค่ะ จะอยู่ที่ราคา 2,700 บาทนะคะผ้าหน้านางค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ สวยงามมากค่ะโดดเด่นมากค่ะ 2,700 บาทค่ะ ค่ะสีอ่อนนุดๆนะคะ ค่ะสีนูดค่ะสวยงามมากค่ะราคาอยู่ที่ 2,700 บาทค่ะ หนามากค่ะคุณแม่ชอบแต่ความหนาของเขานี่แหละ เพราะว่าเขาจะเป็นไหมสองเส้นหมุนเกลียวสกันแล้วก็ทำไหมบ้านด้วยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะลายโฮนนะคะเป็น ผ้าสามตะกอทอมือนะคะเป็นผ้าลายโฮนค่ะโฮนประยุกต์นะคะแต่เป็นสีธรรมชาติค่ะและหมุนเกลียวชายคุยด้วยค่ะ ค่ะหมุนชายคุยสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะตรงที่ขั้นๆนะคะ ค่ะสวยงามมากโดดเด่นมากค่ะมองเห็นสีเหลืองนะคะธรรมชาติเป็นสีเหลืองไม่ใช่สีเคมีนะคะ ขมิ้นค่ะ สีเหลืองเป็นขมิ้นนะคะ ค่ะแล้วก็สีแดงมองเห็นชมพูอ่อนๆโน้นๆนะคะเป็นมาจากฝางค่ะเขียวก็คือ เขียวอ่อนๆนะก็ได้มาจากสาบเสือค่ะเป็นสมุนไพรทั้งนั้นค่ะเอามาย้อมนะคะ ก็เรียกว่าสีธรรมชาติค่ะนี่แหละที่ได้ว่าสีธรรมชาติค่ะย้อมมาจากธรรมชาติค่ะไม่ใช่ย้อมมาจากเคมีนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,700 บาทค่ะหนามากค่ะเป็นงานไหมบ้านนะคะ ค่ะออกโทนสีนูดๆค่ะสีอ่อนโยนนะคะ ค่ะผ้าไหมบ้านเนี่ยค่ะจะสีอ่อนโยนมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,700 บาทค่ะโทรทักคุณแม่ได้นะคะ ค่ะท่านชอบผืนไหนก็โทรทักรหัสไหนทักเข้ามาได้ค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามมาตลอดค่ะ ค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะอย่าเจ็บอย่าจนค่ะมีแต่คำว่ารวยรวยค่ะ
แม่ว่าเป็น